หนึ่งสิ่งที่เซอร์จิมแม่งเข้ามาแล้วแม่งโดนด่าชิบหายไปวอดคือขี้งกปลดพนักงานแม่งคือไม่ต่างอะไรเลยกับเกรเซอร์ แต่คุณดูตัวเลข PSR ล่าสุดดิครับแมนยูไนเต็ดแม่งเขียวปัด เขียวปัดโอเคแหละเชลซีแม่งสามร้อยล้านก็จริง แต่แมนยูไนเต็ดเนี่ยผลงานไม่ดี อาดิดาสนี่ก็โอ้โห ปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีกนี่กูมาเป็น สนับสนุนแมนยูไนเต็ดแต่ผลงานแย่ แต่ตัวเลขกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่ PSR ออกมาล่าสุดคือดีเกินคาดอาร์มรู้สึกยังไง
เรื่องพวกนี้ต้องจริงๆต้องชมเขานะ เพราะว่า มันเป็นข้อแตกต่าง จากในยุคของตระกูลเกลเซอร์ คือเราเอาคนที่เคยมีประสบการณ์ในการทำพวกบริษัท เอ่อ เอกชน ที่มีชื่อเสียงเป็นระดับแบบ worldwide นะ ระดับโลกเข้ามาบริหาร แน่นอนแหละ มันก็ไอ้เรื่องพวกตัวเลขงบการเงินอะไรแบบเนี้ย ในมุมนักธุรกิจอะ เขาเองก็ลงเม็ดเงินมาแล้วอะ จ่ายตังค์เทคหุ้นแมนยูมาแล้วอะ เขาก็ต้องพยายามทำให้มันดีอยู่แล้วแหละ ไอ้ที่ว่าเอาของบัญชีของบริษัทลูกใช่ไหมล่ะ ส่งไปให้อะ แล้วก็ ไปเล่นแร่ ผมอธิบายสั้นๆเลยแล้วกัน ไปเล่นแร่แปรธาตุนั่นแหละ
อืม
ทำให้ โอเคส่งไปแล้วปรากฏว่ามันขาดทุนได้มากสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามท่านผู้ชม
อืม
มันก็ยัง ประมาทหรือว่า ยังแบบไอ้สบายแล้วเว้ยกูอะไรเงี้ยให้แมนยูไม่โดน PSR เล่นเว้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันก็ต้องรัดเข็มขัดอยู่ดี มันก็ต้องรัดมันก็ต้องรัดเข็มขัดแล้วก็ต้องพยายามใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวัง เพราะโอเคในเชิงบัญชีเนี่ยคุณไม่มีปัญหา แต่ต้องระวังเรื่องของกระแสเงินสด หรือว่า cash flow ไอ้พวกเนี้ย ช่วงที่ผ่านมาเขาถึงได้พยายามแบบเซ็นสัญญาจากพวกสปอนเซอร์อะไรเห็นไหมออกคอลเลกชงคอลเลกชันใหม่ เข้ามาเพียบเลย แล้วก็พยายามจะขาย
ขยันออกจัง
เออพยายามจะขายพวกนักเตะให้ได้กำไรไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสำคัญมากนะครับ กระแสเงินสดเนี่ย อืม อย่างที่เซอร์จิมเขาบอกนั่นแหละว่าถ้าเกิดเขาไม่เติมตังเข้าไปให้อ่ะ ช่วงปลายปีนี้แมนยูจะอยู่ในสภาวะที่ฝืดเคืองมากเรื่องของกระแสเงินสด แต่ผมจำตัวเลขที่ เขาเติมเข้าไปในท้องพระคลังไม่ได้แล้วนะ ไอ้เรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นขี้อ่ะที่แบบตระกูลเกลเซอร์สร้างไว้อ่ะ แล้วเซอร์จิมเนี่ยเข้ามาแก้ไข
อืม
ก็เจอปัญหาหลายอย่างส่วนไอ้เรื่องของเอ่อ ตัดงบอ่าลด cost ลดสวัสดิการนั่นนู่นนี่ผมมองว่ามันเป็นเคส by เคสไปนะครับ ประเด็นไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นด้วยกับเขาอ่าเราก็เห็นด้วยกับเขาประเด็นไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยมันขี้เหนียวจังวะ ก็ว่ากันไปตามนั้นผมว่ามันนานาจิตตัง ไอ้เรื่องพวกเนี้ยหลังบงหลังบ้านอะไรเนี่ย เราอ่ะอ่านแล้วเราก็เสพรับทราบข้อมูลได้ว่าเออเฮ้ยมันมันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้เข้าใจสถานะด้านการเงินของสโมสรโอเคเป็นอันรู้กันว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่หลักๆอ่ะที่แฟนบอลอย่างเราอ่ะควรจะโฟกัสมันคือเรื่องของโปรเจกต์ฟุตบอลในสนาม
อืม
ถ้าผลงานในสนามมันดีเนี่ย เดี๋ยวปัจจัยอื่นๆรอบข้างเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวมันจะดีด้วย หรือแม้กระทั่งเวลาที่แบบคุณจะทำ พี อาร์ คุณจะเขียนนั่นนู่นนี่ถึงแฟนบอลอะไรแบบนี้ แฟนบอลเขาก็พร้อมที่จะรับฟัง ผมว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะทิศทางเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานมันแย่ไงพี่ ผลงานแม่งสังกะบ๊วยไง
อืม
มันแย่ มันไม่ดีอ่ะ เวลามันจะคุยอะไรกับแฟนบอลเรื่องอย่างอื่นเนี่ย แฟนบอลเขาก็หน่ายหน้าหนี เขาก็ส่ายหัวใช่ไหมล่ะ เขาไม่ค่อยอยากรับรู้อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะต้องมานั่งแบบอยากจะมาทำความเข้าใจว่าแมนยูมันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง อย่างแฟนบอลบางคนน่ะ โดยเฉพาะที่อยู่ที่นู่นเงี้ย เขาก็เสียตังค์ใช่ไหม ซื้อตรงซื้อตั๋วเข้าไปรับชมเกม อย่างนี้ค่าตั๋วมันก็แพง ยังมาเจอแบบฟุตบอล
อืมเดินทางก็ไกลเนี่ยบางคนมาจากตั้งไกล
เออผล ใช่ ผลงานไม่ดีอีกอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะ มันก็หมดพลังหมดแรง หลายๆอย่างแล้วที่มันประดังประเดเข้ามา ดังนั้นเนี่ย โอเค ข่าวออกมาแบบเนี้ย ถือว่าโล่งใจได้เปราะหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่ดี ว่าอย่าใช้จ่ายให้มันเกินตัว แล้วก็ต้องพยายามผ่องถ่ายนักเตะที่ไม่ใช่งานเนี่ยออกไปให้ได้หมดให้ได้ แต่แมนยูเนี่ยมันจะยากหน่อย เพราะว่าผลงานของ เอ่อ บอร์ดเก่าเนี่ยมรดกตกทอดมา แม่งแงะออกยาก มันเอาออกยาก คุณดูสัญญาแต่ละตัวดิ อย่างง่ายๆเลย ฮอยลุนเนี่ย ที่ไปซื้อมา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เป็นสถิติสโมสรอตาลันต้าเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ จะขายให้ได้ตังค์เนี่ย ในเชิงบัญชีคือในเชิงกระแสเงินสดมันขาดทุนอยู่แล้ว แต่ในเชิงบัญชีเนี่ยมันต้องให้ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์น่ะ หรืออย่างโอนาน่าเงี้ยมันก็ต้องได้ตังค์ประมาณนึงเห็นไหมแม่งยากอีก
อืม
คือเราอ่ะ เราอยากจะขายแม่งทุกตัวเลยเว้ย อันนี้พูดเลย ที่เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่แม่งจะไปทีวะ แม่งเล่นไม่ดีเลยอ่ะ เพื่อที่จะเอาตังค์มาซื้อตัวใหม่ แต่มันก็มีเหตุและผลอยู่ว่าทำไมมัน มันปล่อยออกยากสักที คุณอ่านข่าวอ่ะ ผมว่าคุณก็สามารถดูเรื่องของสถานการณ์ได้ว่าตัวไหนมันเป็นยังไง ตัวไหนมันเป็นยังไงใช่ไหม เรื่องของความน่าสนใจอ่ะ เออ อันโตนี่ตอนนี้ที่รู้สึกว่าเนื้อหอมหน่อยนะครับ อ่ะ มีทีมสนใจเข้ามาใช่ไหม
อืม
โดยเฉพาะนักเตะคนไหนก็ตามที่ถูกจับไปโยงกับเลเวอร์คูเซ่นน่ะ เลเวอร์คูเซ่นเขาไม่ได้มีงบประมาณในการลงตลาดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เขาต้องรอผ่องถ่ายฟลอเรนเวียตให้ได้ก่อน มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับดีลฟลอเรนเวียต ถ้าเกิดเขาขายให้ลิเวอร์พูลได้แล้วอ่ะ อ่ะ เขาอาจจะมีเรื่องของงบมาจับจ่ายซื้อขายตัวแทนหรือเสริมขุมกำลัง ถ้าเกิดเขาเล็งกานาโชหรือเขาเล็งอันโตนี่อะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นผลดีกับแมนยู อืม ก็ประมาณนี้ครับ